สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้จะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นกระแสไปหมดสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ถูกเหล่าแฟนคลับและชาวโซเชียลจับตามองเป็นพิเศษ ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจ บอกเลยว่าตอนนี้ แฟนๆต่างก็ลุ้นกันหนักมาก เพราะเมื่อหลายวันก่อน หนุ่มนนกุลได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความรัก ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่า ตอนนี้กำลังคุยอยู่กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอร หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหารักด้วยใจเธอ จนได้พูดคุยกันมากขึ้น เมื่อนานเข้าก็กลายเป็นความรู้สึกชอบ จนเปิดเผยความในใจกับอีกฝ่าย และก็คุยกับพี่แอฟแค่คนเดียวเท่านั้นทำเอาทั้งบรรดาคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆที่เชียร์คู่นี้อยู่พากันกรี๊ดหนักมาก และต่างก็พากันแสดงความยินดีกับทั้งคู่ แม้ว่าทางฝั่งของสาวแอฟจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ แต่ไม่ว่าทั้งคู่จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรผ่านโซเชียล ก็ถูกหลายคนแห่เข้ามาแซวกันไม่หวาดไม่ไหวเล่นเอาเขินกันเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มนนกุลได้ควงนักแสดงหนุ่ม ไบรพีพงศ์ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการปากต่อปาก อี พี สิบแปด ที่มีสาวซานิเป็นพิธีกร ซึ่งในเทปนี้จะเป็นการพูดคุยเรื่องการทำงาน ในซีรีส์วายเรื่องหอมกลิ่นความรัก ที่นนกุลกับไบร์ทเล่นด้วยกัน งานนี้ก็ยังได้เมาท์มอยเรื่องของแต่ละคน ซึ่งนนกุลก็โดนเมาท์เรื่องติดบอร์ดเกมมาก ทำให้บางทีไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องชีวิตประจำวันนนกุลก็เล่าว่า ค่อนข้างง่ายๆ ถ้าวันไหนหยุดว่างๆก็มีนอน ไปฟิตเนส แต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านนอนอ่านการ์ตูนและดูซีรีส์ และมาถึงคำถามปิดท้ายเมื่อซานิถามว่า มีบทไหนที่รู้สึกอยากรับเล่นอีกไหม ซึ่งนนกุลก็ตอบว่าอยากเล่นแนวแอคชั่นจริงๆเคยเล่นมาแล้ว แต่ก็อยากลองแนวแบบจอห์นวิก ต้องซ้อมหลายเดือนกว่าจะมาถ่ายฉากฉากหนึ่ง แต่ที่เหมือนพอจะเป็นไปได้นะตอนนี้ พวกบทพ่อลูกอ่อนอะไรอย่างนี้ แบบมีลูกตอนอายุยังน้อยถามว่าทำไมถึงอยากเล่น ก็แค่อยากลองดูเฉยๆครับ เหมือนเราต้องเล่นกับเด็กแล้วเราอยากรู้ว่า ความรักลูกมันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าสมมุติในอนาคตวันหนึ่งผมมีลูกจริงๆ มันก็คงรู้แหละว่ารักลูกเป็นยังไง แต่ผมแค่อยากลองดูว่าในช่วงเวลาที่ผมยังไม่มีลูกเนี่ย แล้วต้องเล่นกับความรู้สึกที่ว่าถ้าเรามีลูกมันจะต้องยังไง หลังจากที่รายการเทปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาแซวกันอีกแล้ว ถึงเรื่องที่หนุ่มนนกุลอยากลองรับบทพ่อลูกอ่อน งานนี้ก็ยังโยงไปถึงแอฟทักษอรอีกด้วย อาทิ ชานนท์อยากลองเป็นพ่อลูกอ่อนแล้วหนึ่ง น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ อยากเล่นบทมีลูกแล้วหนึ่ง ตอนที่อายุยังน้อยเธอทำไมฉันเขินแทน กรี๊ดคุณชานนท์เขาอยากมีลูกแล้วนะทุกคน ฉันเขินแทนพี่แอฟแล้ว ปีหน้าแต่งเลย พ่อชานนท์หวานร้อย กรี๊ดคุณชานนท์มากอยากได้บทพ่อลูกอ่อน น้องนนท์วางแผนมากบทพ่อลูกอ่อนจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ